หนาวหู เอาหูขึ้นมาก่อน เอาหมวกหูขึ้นมาก่อน มันหนาวหู มันเย็นหู สวัสดีค่ะ คุณลูกข้าวเหนียวมาแล้วนะคะ ใช่ไหม คุณอะไรอะ
สวัสดีครับผม TC Channel นะครับผม หรือต่อธนวัฒน์นะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในวันปีใหม่นี้
คุณอะไร ยายมองไม่เห็น
รับชมสวยงามนะครับ
ตองหนึ่งมา
นี้ ต่อธนวัฒน์
สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยายจะไปดูอีกทีหนึ่ง
ที่วัน ภารกิจหนัก
โอ้ย
พูดคุยกันนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ
บรรยากาศดีๆ
อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
เย็นนะครับวิวสวยๆนะครับ ที่ลานสวย
หนาวหูเด้อพี่น้อง ยายหนาวหู
บานสะพรั่งเลยนะครับผมนะครับด้านหน้าของ
คุณยุ
ยังมี
โอ้ย คุณยุพาหรือพิมพ์ยุพาเนาะ
ดอกไม้นานา สีสัน
คุณยุพาหรือว่าคุณยายพา เดี๋ยวยายดูก่อน <laughs> ยายมองไม่เห็น
ดูดอกไม้ครับผม
คุณยุพาเนาะ
จะสวยขนาดนั้นนะครับผม ดอกไม้สวย
คุณยุพาหรือว่าคุณย่าพากันแน่เนี่ย ยายก็มองไม่ค่อยเห็น
หลากหลายสีสันเลยนะครับผม แต่ละซุ้มดอกไม้แต่ละซุ้มนะครับ การจัดสวนเป็นการจัดสวนแบบญี่ปุ่นนะครับผม
สวัสดีค่ะนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อู้ พ่อฟื้นไปทำอะไรเนาะข้างบนนั่น โอ้ พ่อฟื้นบอกว่าน้ำเป็นไร
ก็สวยนะครับผม
นั่นแหละมันอยู่ด้วยกัน
ดูมุม 360 องศา
เปิด
น้ำเปิดวาล์วนะ
เลยนะครับ เช้า
เปิดน้ำเปิดวาล์ว
ไม่วาล์ว
เป็นพื้นที่
วาล์วข้างล่างนะ
ของ
เออ ตรงต้นไม้ข้างล่างนะคะ
วัดนะครับ
มันจะมี มันมีข้างล่างตรงต้นไม้นะคะ
ตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปนะครับ ผมก็จะใช้ชื่อผมว่าต่อธนวัฒน์นะครับ แล้วก็ เรียก FC ทุกท่านว่าเป็นคุณผู้ชมนะครับผมเพื่อ ให้ได้เป็นมาตรฐานของ
ถ้าเปิดพร้อมกันไม่ได้เด้อน้ำบ่มา
การทำงาน ให้เป็นสากลมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของ อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือต่างๆของ การถ่ายทำยูทูบนะครับไม่ว่าจะเป็นไมค์ลอยไม่ว่าจะเป็น ไม้กันสั่นไม่ว่าจะเป็น กล้องนะครับผมตอนนี้
ถ้าเปิดมันพร้อมกันมันน้ำมันไม่พออ้าวทางนี้ก็ไหลมาแล้วนี่ทางนี้ก็ไหลแล้วเด้อ
ผมก็ ใช้กล้องที่ทำ ในการถ่ายทำ
อ้าวทางนี้ไหลแล้วนี่
ในมุมกว้างๆนะครับ แต่ว่าเวลาไลฟ์สด
อ้าว ลุบลงไปคืนเหรอ
กล้อง
อยู่ดีๆก็ไหลพุ่งขึ้นมาดีนะไม่โดนยาย
กล้อง
ดีนะมันขึ้นมาแล้วมัน
การถ่ายมุม
โผล่ลงไปข้างล่างคืนนะคะ
ก็ หลายๆท่านคงจะเห็น คุณผู้ชมทุกท่านก็จะเห็นมุม
ดีมันไม่พุ่งใส่ยายนะคะ FC นะคะ
การตั้งกล้อง ซึ่ง ผมก็ พยายามปรับปรุงนะครับปรับปรุงงานต่างๆ เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ ดูมีความสวยงามน่าสนใจมากขึ้นนะครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเราก็จะ
สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีนะคะ FC นะคะ
พัฒนาไปเรื่อยๆ
ขอบคุณนะคะ ให้หัวใจยายมาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์จ้า
เพื่อให้ผลงานออกมาดีเพื่อ เหมาะ
ขอบคุณทุก คนนะคะ อีก64ไลค์นะคะ ยายก็จะลงไลค์แล้วนะคะ
ก็จะใช้ไม้กันสั่นร่วมด้วย เพราะว่าในการ ไลฟ์สดถ้า มีการเคลื่อน
วันนี้จะทำฉัตรเหรอ
ใช้ไม้กันสั่นมันก็จะทำให้ ภาพมันสั่น
โอ้ มาแล้ว มาแล้วนู่น มาแล้วนะ FC นะคะหนูอีก12ไลค์ยายจะลงไลค์แล้ว
ให้บรรยากาศ ในมุม สวยๆนะครับผม การจัดสวน
เวลาอะไรถึงกี่โมง8 โมง 7 นาที นี่เดี๋ยวจะพาไปดูน้องหมาก่อน
ไม่ดานะต้องทำใจ ก็แล้วกันนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ มีแต่คำขอบคุณและความรักและความภูมิใจนะคะ ที่ ให้แม่ดานะคะอ้าวคุณรัตนานะคะ ขอบคุณเด้อขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ บ่อยากลงเวลาหักมาลัยนะคะ ไม่อยากจากก็จำเป็นต้องได้จากเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ ก็ฝากดูคลิปย้อนหลังให้แม่ดาด้วยนะคะ คุณหญิงนะคะ สวัสดี
สวัสดีนะคะ